ก่อนเราจะเข้ารายการนะครับ ช่วงนี้นะครับ ช่อง ยูทูบ ดอท คอม สแลช JOOKKUI Channel นะครับ วันจันทร์ผมจะทำการ์ดเมจิกนะครับ วันอังคารจะรีวิวมังงะและพาเที่ยวนะครับ วันพุธทำทุกอย่างเกี่ยวกับกับเกมนะฮะ วันพฤหัสเป็นเลโก้จีน วันศุกร์ทามิยามินิโฟวิว เสาร์อาทิตย์นี่อาจจะพักหรืออาจจะมีตอนพิเศษนะครับ ส่วนรายการทำอาหารหิวดึกจะมาตามสะดวกนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ intro มา Jookkui Channel ภูมิใจเสนอ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านเข้าสู่รายการ จุ๊กกุ่ยรีวิวมังงะนะครับ วันนี้นะครับ หลังจากที่เพื่อนๆถามมากันหลายคนนะครับ ว่าโตเกียวรีเวนเจอร์เล่ม สิบหก เนี่ย คุ้มค่ากับราคาปก หนึ่งร้อยสามสิบ บาทไหม ตอนนี้นะครับ เขาได้เปลี่ยนเป็นกระดาษกรีนรีดแล้วเรียบร้อยนะครับ ดูซิว่ามันจะคุ้มราคาคุ้มราคาไหมนะครับ กับปก หนึ่งร้อยสามสิบ บาท ซึ่งของเก่าเนี่ย เล่มหนึ่งนะครับเขาเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเนาะเล่มหนึ่งเขาเจ็ดสิบนะครับ แล้วก็ข่าวก็บอกว่าเล่มหนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยจะพิมพ์ใหม่เหมือนกันเปลี่ยนปกนะครับ เป็นกรีนรีดเหมือนกันราคาพอๆกับเล่มสิบหกนะครับ เราต้องเทียบกันกับเล่มสิบห้าแล้วกันนะครับดีเทียบกับเล่มสิบห้านะเล่มสิบห้า เก้าสิบ บาทนะครับไซส์ใกล้เคียงเดิมไซส์ใกล้ไซส์ใกล้เคียงเดิม ทีนี้เนี่ยเราจะดูกระดาษกันนะ อย่าลืมกดติดตามช่อง Jookkui Channel ด้วยนะครับ กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เวลามีตอนใหม่มาจะได้แจ้งครับ จะได้ไม่พลาดตอนใหม่นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะมีไลฟ์วันอังคารนะครับ เป็นไลฟ์มังงะที่ซื้อมาใหม่นะครับ รอบนี้นะครับอ่ะมาดูกระดาษกัน อย่างที่บอกนะ เวลาผมแกะมังงะนะครับ ผมจะเก็บซองเอาไว้ด้วย เก็บเอาไว้ใส่ เก็บเอาไว้ใส่คืนนะครับอ่ะนี่ฮะนี่ จับน้ำหนักดูน้ำหนักรู้สึกจะหนักกว่าเดิมนะครับ นี่ อันอันเก่าเนี่ยเล่มสิบห้าเนี่ยรู้สึกกระดาษจะเบาๆนะครับ แต่ว่าอันใหม่เนี่ยรู้สึกกระดาษหนักๆนะครับ แล้วก็ รู้สึกเหมือนแบบเนี่ยครับ ฟังเสียงนะ เหมือนมันกลวงๆนะแต่นี้แน่นๆนะครับ รู้สึกเป็นเหมือนกระดาษที่มีคุณภาพมากขึ้นนะ ฟังจากเสียงนะครับ <laughs> เรามาดูข้างในกันดีกว่านะครับอ่ะเอาปกนอกออก ปกนอกเนี่ย ใบเนี่ย ใบที่พับเข้ามาเนี่ยจะใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะครับขนาดจะหนา จะยาวขึ้นกว่าเดิม นะครับ อ่าปกนอกเนี่ยเหมือนเดิมแต่ว่าใบยาวขึ้น นะครับแล้วก็ปกอันนี้เนี่ยปกปกในเนี่ยรู้สึกว่าก็จะดีขึ้นกว่าเดิมหน่อยนะครับด้านหลังเนี่ยมันๆนะลื่นๆนะครับลื่นๆส่วนเล่มสิบห้าหรือเล่มประประเภทเก่าเนี่ยก็จะแบบสักๆหน่อยนะครับนี่คือความแตกต่างของปกในเนาะปกปกในก็ต่างกันนะครับจะลื่นหน่อยนะครับอ่ากระดาษนะครับโอ้ ใช้ได้เลย ใช้ได้เลยนะครับกระดาษนี่ ใช้ได้เลยนะครับออกแนวแบบเหมือนของลักพิมพ์เลย เลยนะฮะ แนวกระดาษลักพิมพ์เลยฮะ ก็กรีนลีดนั่นเองนะครับก็ดีอยู่ ดีอยู่นะครับกระดาษดีอยู่ถามว่าคุ้มค่ากับ อ่าหนึ่งร้อยสามสิบบาทไหม <laughs> ก็ต้องบอกว่าแล้วแต่เพื่อนๆชอบแล้วกันแต่กระดาษดีดีกว่าเดิมแน่นอน นะฮะกระดาษเดิมก็จะเนี่ยฮะบางๆหน่อยเละๆหน่อยมันจะซึมง่ายๆหน่อยนะครับกระดาษเดิมก็จะไม่ค่อยดีในราคาเก้าสิบบาทแต่ว่าเพิ่มเพิ่มสี่สิบ เพิ่มสี่สิบนะครับอ่าเกือบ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  ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของของเดิมอ่ะเพิ่มประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแปลว่าแพงขึ้นมาอีก หนึ่งจุดห้า เท่านะครับราคาขึ้นมา หนึ่งจุดห้า เท่าเพื่อได้กระดาษที่ดีขึ้นถามว่าคุ้มไหม ก็ต้องไปลองอ่านดูครับนี่แต่ผมว่า ดีนะกระดาษดูคลีนดูสวยงามน่าสะสมมากขึ้นนะนอกจากสายอ่านนะครับยังมีสายสะสมอยู่ด้วยเนอะแน่นอนผมว่าสายสะสมน่าจะพอใจมากขึ้นนะครับน่าจะรู้สึกดีขึ้นแต่ผมติดอยู่อย่างหนึ่งตรงปกนอกนี่แหละ มันยังให้ feel มันยังให้ feel แบบเดิมอยู่นะครับเราดูจากข้างนอกเราจะไม่รู้ว่า กระดาษดีขึ้นหรือยังนะครับให้สังเกตจากราคาเหรอก็ไม่ใช่ใช่ไหมครับข้างหลังเนี่ยเขาก็ไม่ได้บอกนะเขาก็ไม่ได้บอกว่าเปลี่ยนกระดาษไปแล้วนะครับไม่ได้บอกว่าเป็นกระดาษกรีลีดแล้วหรือเปล่านะครับไม่มีบอกเลยนะครับแต่ว่าตัว จุดสังเกตเนี่ยก็คือราคานั่นเองนะครับถ้าราคาสูงขึ้นก็คือกระดาษกรีลีดเราสามารถดูได้จากสันนะเนี่ยฮะดูจากขอบตรงนี้แล้วกัน นะครับขอบตรงหน้ากระดาษ แล้วกันถ้ามันยังงออยู่แปลว่ามันกระดาษเก่านะครับถ้ามันเรียบแล้วก็ขาวใส นะครับแปลว่าเป็นกระดาษแบบใหม่ นะครับก็ประมาณนี้นะ บอกเลยว่าโตเกียวรีเวนเจอร์นะครับเล่มสิบหก กระดาษใหม่สวยงามมากนะครับโอเคถือว่า สำสำหรับผมนะแม้ราคาจะสูงไปนิดนึงแต่ก็ดีดีกว่าเดิมนะครับดีกว่าเขาไม่ทำอะไรเลยอันนี้โอเคนะอันนี้ผมชอบใจถือว่าผม อ่าใช้คำว่าอะไรอวยแล้วกันผมอวยวิบูลย์กิจว่าดีขึ้นนะครับดีขึ้น ดีขึ้นนะครับชอบใจนะครับชอบใจมากนะครับดีดีขึ้นถูกใจ นะครับดีขึ้นถูกใจโอเคนะครับส่วนถามว่าเล่มหนึ่ง สอง สาม สี่ผมจะซื้อใหม่แบบกรีนลีดไหมก็คงไม่อะครับก็ซื้อมาแล้วก็เก็บไว้อย่างนี้แล้วแล้วกันนะครับโอเค เพราะฉะนั้นตอบคำถามเพื่อนๆนะครับโตเกียวรีเวนเจอร์เล่มสิบหก กระดาษกรีนลีดหนึ่งร้อยสามสิบบาทถามว่าคุ้มไหมสำหรับผมนะถือว่าโอเคนะครับโอเคเลยนะครับ โอเคนะฮะสำหรับวันนี้นะครับต้องขอลาไปก่อนนะฮะเพื่อนๆอย่าลืมนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ Subscribe นะครับใครมีคำถามอะไรทิ้งลงใต้คอมเมนต์ได้ใต้คลิปได้นะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนอย่าลืมติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง นะครับ รีวิวมังงะเนี่ยจะไลฟ์ทุกวันอังคารสวัสดีครับบ๊ายบายสำหรับวันนี้เป็นคลิปพิเศษเนาะ สวัสดีครับ
มาเรียงขึ้นชั้นกัน อ่านะครับนี่ เซลล์ขยันพันเดือดแบล็กเล่มสี่นะครับอ่านี่ หนึ่งสองสามสี่ห้านะครับแล้วก็แบล็กหนึ่งสองสามสี่ อ่าสะดุดรักยายแฟนเช่าเล่มยี่สิบนะครับอ่า นี่หนึ่งถึงสิบเก้าอยู่นี่นะครับยี่สิบ เดี๋ยวค่อยขยับนะเสียบไว้งี้ก่อนนะครับ ยังไม่ได้อ่านเดี๋ยวเสียบไว้ก่อน อ่านแล้วจะมาเรียงใหม่ นะครับอ่ะ สองจุดห้า มิติ สองจุดห้า มิติอ่ะอยู่นี่ นี่นะครับ สองจุดห้า มิติอยู่นี่ อ่ะเกิดใหม่เป็นลูกโอชิเล่มสองนะครับอ่ะ เล่มหนึ่งอยู่นี่นี่เล่มสองนะครับอ่ะ จุดจบแห่งเงามืดครั้งอดีตเล่มหนึ่งเสียบไว้ด้วยกันก่อนอ่ะเล่มหนึ่งนะครับแล้วก็ จุดจบแห่งเงามืดครั้งอดีตเล่มสอง อ่านะครับเสียบไว้ตรงนี้ก่อน ความลับของสาวน้อยเล่มสามเล่มสี่เล่มห้าอ่าวันนี้ได้มาสามเล่ม สามสี่ห้านะครับนี่